หัวข้อนี้นะครับก็ขอนำเสนอ อัลกอริทึมที่ใช้กับการแก้ไขปัญหา NP hard แบบหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า approximation algorithm ครับ หรือว่าอัลกอริทึมเชิงประมาณนะครับ อัลกอริทึมแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นอัลกอริทึมที่ทำงานใน polynomial time นะ ก็คือเราจะเป็นอัลกอริทึมที่มีประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ หาคำตอบได้รวดเร็ว แล้วก็ใช้กับ optimization problem นะครับที่เป็น NP hard นะครับ แต่เราลดความทะเยอทะยานลงครับว่า เราคงจะไม่ได้คำตอบที่ดีสุด นะครับสำหรับทุกๆ instance ของปัญหานะครับ แต่ สิ่งที่เป็นจุดเด่นเลยของ approximation algorithm เนี่ยนะครับก็คือ สามารถ ประกันคุณภาพของคำตอบได้นะครับ ว่า ถึงแม้จะไม่ได้คำตอบที่ดีสุดก็จริงนะครับ แต่จะได้คำตอบที่มีคุณภาพ ไม่เลวไปกว่าเดลต้าเท่า นะครับของคำตอบที่ดีที่สุด นะเดลต้าจะมีค่าเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ก็ขึ้นกับลักษณะของ approximation algorithm ที่จะนำเสนอนะครับที่จะออกแบบออกมา เพราะฉะนั้นโดยสรุปว่ามันมีจุดเด่นอยู่ 2 อย่างนะฮะหนึ่งก็คือทำงานได้เร็ว นะครับ แล้ว 2 ประกันคุณภาพ นะครับ ว่าไม่เร็วกว่ากี่เท่ากี่เท่าของอันที่ดีสุด ถ้าเราดูที่ approximation algorithm นะครับของปัญหาต่างๆที่นำเสนอต่อไปนะครับ เราจะพบว่ามันมีลักษณะการทำงานคล้ายๆ greedy algorithm ครับ คือมองแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันก็เข้าท่านะ แต่จะรู้ได้ไงอะนะครับ ว่ามันได้ ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพตามที่กล่าวอ้าง แน่นอนครับก็ต้องพิสูจน์ นะครับ ให้เห็นว่า ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย มีคุณภาพตามที่ประกันเอาไว้ อย่างรูปที่แสดงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างปัญหา traveling salesman problem อันนึงนะครับ เส้นสีแดงก็บอกถึงระยะ เส้นทางการเดินทางนะครับ ซึ่งในนี้เนี่ยเราใช้ approximation algorithm อันหนึ่งนะครับ ที่เดี๋ยวจะนำเสนอต่อไปเนี่ยนะในการหา เส้นทางการเดินทางของพนักงานขายเนี่ยนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ออกมาเนี่ย จะมีการเดินทางของพนักงานขายที่มีระยะรวม สำหรับอัลกอริทึมที่นำเสนอเนี่ยนะครับ ไม่เกิน 2 เท่า ของการเดินทางที่สั้นสุด นะครับ เราก็จะเรียกสั้นๆว่า approximation algorithm แบบนี้เนี่ยนะครับ ที่ประกันว่าไม่เกิน 2 เท่าของอันที่สั้นสุดเนี่ยนะครับ ว่าเป็น two approx ตอนนี้มันจะไม่เกินได้ยังไงทำไมถึงรู้ว่าเป็นอย่างนั้น อันนี้ต้อง พิสูจน์ให้ดู ก็ขอนำเสนอด้วยตัวอย่าง นะครับขอเริ่มจากตัวอย่างง่ายๆก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราคุ้นเคยกันมาพอสมควรละ นะได้เห็นวิธีการ พิสูจน์มาแล้วนะครับว่า vertex cover เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในปัญหา NP complete นะครับรุ่นที่เป็น decision problem นะ ส่วนรุ่นที่เป็น optimization problem เนี่ยก็เป็น NP hard นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น NP hard เนี่ยนะเขาอยากจะหา vertex cover นะครับ ที่มีขนาดเล็กสุดนะคำถามแบบนี้ที่มีขนาดเล็กสุดนี่เป็น optimization problem นะคำถามนี้ ปัญหานี้เป็น NP hard แต่เราจะขอนำเสนอ approximation algorithm นะครับที่ หา vertex cover นะครับที่มีจำนวนปม รับรองเลยครับว่าจะไม่เกิน 2 เท่าของ vertex cover ชุดที่เล็กเล็กสุดๆ นะครับเอาละครับจะมีลักษณะการทำงานแบบนี้ครับขอนำเสนอด้วยตัวอย่าง เริ่มจากกราฟที่ได้รับมา เลือกมาหนึ่งเส้นเส้นไหนก็ได้ครับเลือกมาเส้นหนึ่ง นะครับแล้วก็นำปมปลายทั้งสองปมของเส้นนั้นน่ะ รวมเป็น vertex cover ก็เท่านั้นเองครับ พอรวมปั๊บ เราก็ตัด ลบเส้นเชื่อมที่ต่อกับ2ปมนั้นทิ้งไปนะครับในที่นี้ก็ลบออกนะครับแต่ยังขอแสดงเป็นเส้นจางๆอยู่ตรงนี้ นะครับ พอลบออกปั๊บนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นกราฟที่เหลือ เราก็เข้ากระบวนการเดิมอีกนะคือเลือกมาสักเส้นหนึ่ง นะครับรวม2ปมปลายเข้ากับ ชุด vertex cover นะครับแล้วก็ลบเส้นเชื่อมที่ต่อกับ2ปมปลายซึ่ง เพิ่งรวมเข้าไปใน vertex cover นะฮะในที่นี้ก็ตอนนี้ก็เหลือแค่กราฟเล็กเม็ดเดียวเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ก็จบ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่จำนวนเส้นเชื่อมที่เหลือในกราฟเป็นศูนย์ก็จบการทำงาน ถ้ายังมีเส้นเชื่อมเหลือก็เลือกมาเส้นหนึ่งรวม2ปมปลายเข้าไป นะครับก็มี ลักษณะของ pseudocode ที่ทำงานตามอัลกอริทึมที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับดังนี้ครับ นะครับ approx vertex cover นะรับกราฟ G เข้ามานะครับเริ่มต้นก็ให้เซตของ vertex cover นะครับเป็นเซตว่างนะหลังจากนั้นก็ สร้างกราฟ สำรองขึ้นมาอันหนึ่งนะ แล้วก็เริ่มเลยนะครับเริ่มเข้าวงวนแล้วนะครับว่าตราบเท่าที่กราฟ G เนี่ยนะยังมีเส้นเชื่อมเหลืออยู่นะครับก็เลือกมาหนึ่งเส้น นะเลือกมาหนึ่งเส้นนะครับเส้นไหนก็ได้ครับเลือกมาเส้นหนึ่ง นะครับให้เส้นนั้นเนี่ยมีปมปลายคือ U กับ V นะครับ U กับ V นะ เราก็นำเอาปม U กับปม V นะครับรวมเข้าไปในเซต ของ vertex cover เลย แล้วก็จัดการ ลบปมปลายของ U กับ V ทิ้งออกจากกราฟ G star เนี่ยนะครับนะลบออกแล้วเนี่ยนะครับก็ขอให้ลบเส้นเชื่อม ที่ติดกับ U กับ V ออกด้วยนะครับนะแล้วก็กลับเข้าไปวงวนเหมือนเดิมครับ นะถ้ายังมีเส้นเชื่อมเหลือนะครับเลือกมาเส้นหนึ่ง ครับ เอาปมปลายรวมเข้าไปลบปมปลายแล้วก็ลบเส้นเชื่อมที่ต่อออกนะแล้วก็วนเงี้ยไปเรื่อยๆครับ เมื่อไหร่เส้นเชื่อมหมดก็จบ นะครับ VC ก็คือ vertex cover ที่ ประกันคุณภาพว่ามีจำนวนปม ใน VC ตรงนี้นะครับไม่เกิน 2 เท่า ของชุดที่เล็กสุด ดูก็แปลกนะครับเห็นอัลกอริทึมนี้ก็ชัดๆเลยเนี่ยมันรู้สึกแบบ ก็ทำแบบตรงไปตรงมานะครับแน่นอนครับเราได้ vertex cover แน่ๆ นะครับเพราะเรารวมไปเรื่อยๆจนเส้นมันหายหมดนี่ครับนะเพราะเส้นที่ถูกลบ มันก็ต้องต่อกับปมที่ถูกรวมเข้าไปใน vertex cover มันต้องเป็น vertex cover แน่นอน นะแต่จะเล็กสุดหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ แต่เดี๋ยวจะแสดงให้ดูครับว่า ถ้าถึงแม้จะไม่เล็กสุดนะครับก็มีจำนวนปมไม่เกิน2เท่าของอันเล็กสุด คราวนี้ก็มาพิสูจน์นะครับว่า vertex cover ที่วิธีหา vertex cover ที่นำเสนอมาเนี่ยนะครับเป็น approximation algorithm แบบ to approx นะครับ แล้ว ก็เริ่มต้นด้วยกันนะขอให้ set e star เนี่ยนะครับเซตของเส้นเชื่อมที่ถูกเลือก นะครับใน approximation algorithm ของการหา vertex cover ที่นำเสนอมานะครับนะ e star จะเก็บเซตของเส้นเชื่อมที่ถูกเลือก นะ ข้อที่1ก็คือข้อสังเกตข้อที่1นะครับก็คือเส้นเชื่อมใน e star เนี่ยนะครับต้องไม่มีจุดปลายร่วมกัน ก็ดูตัวอย่างของครั้งที่แล้วนะครับจากกราฟที่ได้รับมานะเราเลือกเส้นเชื่อมนี้นะครับเราก็รวม2จุดปลายนี้ นะครับเข้าไปใน vertex cover นะครับหลังจากนั้นก็เลือกเส้นหนึ่ง นะครับ เราก็รวม2จุดปลายนี้เข้าไปใน vertex cover นะครับ ในที่นี้ e star ก็คือเซตของ เส้นเชื่อมสีแดงนั่นเองนะครับก็คือเส้นนี้นะครับกับเส้นนี้ นะถ้าดูในรูปนี้ก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ นะเขาบอก2เส้นนี้จะต้องไม่มีจุดปลายร่วมกัน อันนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราเลือก เส้นเชื่อมเส้นหนึ่งนะครับเราก็รวมปมปลายเข้าไปใน vertex cover พร้อมทั้งลบ2ปมนี้ทิ้งและทุกๆเส้น ทุกๆเส้นครับที่ต่อกับ2ปมที่เราเลือกอย่างเช่นกรณีพอเราเลือก2ปมนี้ปั๊บเราก็ลบทุกเส้นทิ้ง ก็ในเมื่อเราลบทุกเส้นทิ้งแล้วเนี่ยนะครับเส้นเชื่อมเส้นต่อไปที่เลือกเนี่ยก็ย่อมไม่มีปมปลายกับปมใน vertex cover ซึ่งเราค่อยๆเพิ่มเข้าไป แน่นอน และแน่นอนครับ VC นะครับก็คือเซตของ vertex cover ที่เราค่อยเพิ่มเนี่ยนะครับก็จะเก็บจุดปลายของเส้นเชื่อมใน e star นะครับอันนี้ก็มาจากตัวอัลกอริทึมโดยตรง ดังนั้นนะครับเนื่องจาก1เส้น1เส้นเนี่ยมี2ปมปลาย นะครับ1เส้นมี2ปมปลาย แล้ว2ปมปลายของแต่ละเส้นเนี่ยไม่ร่วมกันแน่นอนไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับว่า ปริมาณของ vertex cover นะครับ ปริมาณปมใน set vertex cover ที่หาได้จาก approximation algorithm ที่นำเสนอมาเนี่ยนะครับ ปริมาณของเขาเนี่ยต้องเท่ากับ 2 เท่าของเส้นเชื่อมที่เลือก นะครับ เช่นในกรณีนี้เราเลือกมา 2 เส้นใช่ไหมครับ เส้นนี้กับเส้นนี้ นะครับ vertex cover ที่ได้เนี่ย เนื่องจากเลือก 2 เส้น vertex cover ที่ได้ก็จะมี 4 ปม โอเคนะครับ เอาละคราวนี้ก็จะมา แสดงให้เห็นต่อไป ผมขอกำหนดให้ว่า v off นะครับ v off ก็คือ vertex cover ชุดที่น้อยสุดครับ นะฮะอันนี้ใช้เพื่อการพิสูจน์นะครับ ให้ v off เป็น vertex cover ชุดที่น้อยสุด นะสมมติอันนี้ ถ้าจากรูปนี้เนี่ยครับความจริง vertex cover มีแค่ 3 ปมก็พอ นะ3ปมนี้เนี่ยก็ cover ทุก edge ทุกเส้นเชื่อมแน่นอนนะครับ เอาละเราให้นะครับ เรากำหนดให้ v off เป็น vertex cover ชุด optimal นะครับคือชุดที่เล็กสุดนั่นเอง แน่นอนครับด้วยความที่เขาเป็น vertex cover นะครับไอ้3ปมนี้นะฮะทุกๆเส้นเชื่อมต้องต่อเข้าแน่นอนนะครับทุกๆเส้นต้องต่อเข้านะครับเพราะถ้าเขาไม่ต่อเนี่ยเขาไม่ใช่ vertex cover นะฮะทุกๆเส้นต้องต่อกับเขาแน่นอน ในที่นี้บอกว่าเส้นเชื่อมที่อยู่ในกลุ่ม E star ก็ต้องมีปมปลายนะครับอยู่ใน V off อันนี้ก็โดยนิยามของ vertex cover เลยแหละ นะครับ แต่น้องนี้ต้องการเน้นครับว่าเส้นเชื่อมที่อยู่ใน E star ที่เราเลือกนะครับก็คือเส้นสีแดงนั่นเอง นะเส้นสีแดง 2 เส้นนี้ นะที่เราเลือกจาก approximation algorithm เนี่ยนะครับก็มีปมปลายอยู่ใน set V off นะซึ่งต้องมีแน่นอนนะครับ ถ้าไม่มี V off มันไม่ใช่ vertex cover ครับ เอาละที่ยุ่งคือตรงนี้ ถ้าเรามีปม V1 นะครับ ถ้าเรามีปม V1 นะอยู่ในเซต V off แล้ว V1 เนี่ยเป็นปมปลายปมหนึ่งนะครับของเส้นที่อยู่ใน E star นะครับ อย่างเช่นเนี่ยปมนี้ก็เป็นปมปลายของเส้นในเส้นแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นปมของเส้นแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นปมของเส้นแดง นะครับ ถ้า V1 เนี่ยเป็นปมปลาย ของเส้นเชื่อม นะ เส้นหนึ่ง V1 ต้องไม่เป็นปมปลายของเส้นเชื่อมใน E star เส้นอื่น ซึ่งอันนี้ก็ชัดอีกแล้วนะครับ ทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะเราบอกในตอนแรกนี่ครับว่า เส้นแดงทั้งหลายเนี่ยนะครับจะไม่มีปมปลายร่วมกัน นะครับนะเพราะฉะนั้น ปมที่อยู่ในเซต V off เนี่ยที่เป็นปมปลายของเส้นหนึ่งก็ย่อมไม่เป็นปมปลายของเส้นอื่น โอเคนะครับ ดังนั้นเราสรุปได้อย่างหนึ่งนะครับว่า ขนาดของ V opt เนี่ยนะครับย่อมมากกว่าหรือเท่ากับจำนวนเส้น นะเพราะ1เส้น มันมี2ปมเห็นไหมครับ1เส้นมีอย่างได้มาก2ปมนะครับแต่ใน V opt เนี่ย นะไม่ใช่ทุกๆเส้นจะมีปมปลายใน V opt เป็นปมของเส้นสีแดง นะครับเพราะฉะนั้น จำนวนปม นะฮะก็ต้องมากกว่าจำนวนเส้นสีแดง ที่เลือกจาก approximation algorithm คือ E star นั่นเองคือปมสีแดงอย่างเช่นรูปนี้ นี่ V opt มีขนาด3ใช่ไหมครับเพราะมี3ปม นะครับแต่ปมที่ถูกเลือก นะ จาก approximation algorithm เมื่อกี้นี้มี2เส้น นะครับ2เส้นนี้นะเส้นหนึ่งมีปมปลายอยู่ใน V opt อยู่1ปมนะครับอีกเส้นหนึ่งมีปมปลายอยู่ใน V opt อยู่2ปม นะ จึง ยืนยันได้ว่านะครับจำนวนเส้นที่เลือกนะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ จำนวนปม ของ vertex cover ชุดเล็กสุด ตอนนี้เรามีสมการนี้เรามีอสมการนี้นะครับก็สรุปได้แล้วล่ะครับนะฮะว่าเอาอันนี้นะครับมันมากกว่าหรือเท่ากับตัวนี้ใช่ไหมก็มาแทนตรงนี้ก็ได้อันนี้ ก็สรุปได้ว่า จำนวนปมนะครับของ vertex cover ที่ได้จาก approximation algorithm นะครับก็จะไม่เกินนะหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับ2เท่า ของจำนวนปม ของ vertex cover ชุดเล็กสุดครับ ก็เพียงเท่านี้ นะเราก็ได้แสดงให้เห็นจริงแล้วล่ะครับว่า approximation algorithm ที่นำเสนอมานะครับที่วนทำงานแบบง่ายๆเนี่ยนะครับ เป็นแบบ to approx ครับ ได้ประกันคุณภาพเลยนะครับว่าจะให้ ผล ของมันเนี่ยนะครับมีจำนวนปมเนี่ยไม่เคยเกิน2เท่าของอันเล็กสุด ถ้าเรายอมรับในคุณภาพของคำตอบแบบนี้นะครับก็ ใช้ได้เลย ทุกๆ instant ของปัญหา vertex cover คุณภาพแบบนี้ประกันให้แน่นอนครับ แล้วยังแน่นอนครับว่าการทำงานของอัลกอริทึมนี้นะครับ เป็นการทำงานแบบมีประสิทธิภาพครับ ปัญหาถัดมานะครับที่จะขอนำเสนอ approximation algorithm นะครับเพื่อหาคำตอบของปัญหานี้นะครับ ปัญหานี้ก็ชื่อว่า set cover set cover ก็จะมีลักษณะของปัญหาเนี่ยนะครับคล้ายๆกับ vertex cover นะ มันมีความสัมพันธ์ขนาดที่ว่า vertex cover เนี่ยนะครับ สามารถที่จะ reduce นะฮะไปสู่ set cover ได้นะครับ ในขณะที่ vertex cover เนี่ยยุ่งเกี่ยวกับกราฟนะ set cover ก็ยุ่งเกี่ยวกับ set นะครับ จะมีลักษณะของปัญหาเป็นแบบนี้นะครับ input ก็คือ set u และ set ย่อยๆของ u นะครับ output ผลลัพธ์ที่ต้องการนะฮะก็คือกลุ่ม ของเซตย่อยต่างๆนะครับซึ่งมีจำนวนเซตย่อยน้อยสุดๆที่รวมๆสมาชิกทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ เป็น U นั่นเอง ตัวอย่างเช่น สมมติอันนี้คือ U นะครับซึ่งประกอบด้วยสมาชิกอยู่ทั้งหมด 12 ตัวด้วยกันแบบนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะมีเซตย่อยต่างๆมากมาย นะครับอย่างเช่น อันนี้เซตย่อยนี้เล็กๆ อันนี้นะครับก็ประกอบด้วยสมาชิก E4 E8 E12 นะครับนะเซตย่อยนี้ นะก็ E1 E2 E5 E6 นะครับ ก็ให้ช่วยหาหน่อยสินะ ว่าเซตย่อยจำนวนน้อยสุด ที่เอาสมาชิกมา union กันหมดนะครับ แล้วเท่ากับเซต U นั่นเอง ในที่นี้นะครับก็จะประกอบเราก็จะเห็นว่านำ3เซตนี้นะครับมา union กันก็จะเท่ากับ U นั่นเองนะครับ แล้วก็มีจำนวนเซตย่อยเนี่ยนะครับน้อยสุด การหาเซต cover เนี่ยนะครับที่มีขนาดเล็กสุดเนี่ยสามารถพิสูจน์ได้นะครับว่าเป็น NP hard นะครับ ในที่นี้เนี่ยเราจะนำเสนอ approximation algorithm เนี่ยนะครับ ที่ หา set cover นะที่มีขนาดนะครับไม่เกินนะ log n เท่า ของ จำนวนเซตย่อยที่มีขนาดน้อยสุด นะครับโดยที่ n คือจำนวนสมาชิกของ U นั่นเอง ลักษณะของอัลกอริทึม ที่จะได้ผลการประกันคุณภาพแบบที่นำเสนอไปเมื่อกี้นี้นะครับจะมีขั้นตอนการทำงานง่ายๆแบบนี้เลยครับ เรารับ Input ของ U นะฮะ set U นะครับแล้วก็ นะ array ที่แต่ละ array เนี่ยแต่ละช่องเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยเซตย่อยๆทั้งหลายนะครับตั้งแต่ S1 จนถึง SM เราก็เริ่มตั้งให้ผลลัพธ์นะครับซึ่ง C approx ในที่นี้ก็คือ กลุ่มของเซตย่อยนะครับที่ได้จาก approximation algorithm อันนี้ครับ นะก็เริ่มด้วยเป็นแบบว่างๆนะ หลังจากนั้นก็ วงวนวนไปเรื่อยนะครับจนกว่าเซต U จะหมด นะครับทำอะไรล่ะแล้วทำไงถึงเซต U หมดไปเนี่ยนะครับก็เริ่มด้วยการหาครับเราก็จะขอเลือกนะเซต S ต่างๆเนี่ยนะครับ นะเลือกมาอันหนึ่งนะที่ยังไม่เคยถูกเลือกเนี่ยนะครับนะที่มีสมาชิกของเซต S ใน S ตัวที่เราเลือกมาเนี่ยนะครับ มีสมาชิกที่ปรากฏอยู่ใน U มากสุด นะครับนะคือเลือกตัว SM อ่ะนะที่มีสมาชิกมากสุดแหละ นะครับ เลือกเสร็จปั๊บเนี่ยนะเราก็รวม เซต S ที่เราเลือกมาเนี่ยนะครับนะรวมเข้าไปใน C approx เลยรวมเข้าไปในกลุ่มเลยนะครับ แล้วก็ ลบ นะเซตนี้นะลบสมาชิกต่างๆนะครับที่ปรากฏอยู่ในเซตที่เรารวมเข้าไปเนี่ยนะครับออกจาก U ให้หมด นะครับก็คือสมมุติเราเลือกเซตที่ประกอบไปด้วย e 1 e 3 e 5นะครับเราก็ลบ e 1 e 3 e 5ออกจากเซต U นั่นเอง แล้วก็วนรอบนี้ไปเรื่อยๆครับวงวนทำซ้ำไปเรื่อยนะครับถ้า U ยังไม่หมดก็เลือกต่อเลือกอันมากสุดนะเลือกเซตที่มี สมาชิกปรากฏใน U มากสุดนะครับแล้วก็วนไปเรื่อยครับวนไปเรื่อยวนไปเรื่อยแน่นอนครับ U ก็ต้องลดลงลดลงนะ จนกระทั่งหมด ผลลัพธ์ก็คือ อยู่ใน C approx นั่นเองนะครับในแต่ละรอบเนี่ยเราก็จะหยิบเซต ที่ปรากฏอยู่ใน S1 ถึง SM เนี่ยนะครับตัวไหนตัวหนึ่งเนี่ยนะที่มีสมาชิกอยู่ใน U มากสุดเนี่ยนะครับรวมเข้าไปทีละเซต ทีละเซตทีละเซต นะครับ C approx ก็จะเป็นกลุ่มของเซตย่อย เดี๋ยวเราจะแสดงให้ดูนะครับว่าคุณภาพของ C approx เนี่ยเป็นไปตามที่กล่าวอ้างเอาไว้เนี่ยนะครับก็ขอกำหนดให้ C opt นะ C opt ก็คือ set cover ที่ขนาดเล็กสุดครับนะเล็กสุด นะคือจำนวนเซตย่อยอะนะครับที่มีขนาดเล็กสุด ในขณะที่ C approx เนี่ยนะครับคือ จำนวนเซตย่อยที่ได้มาจาก approximation algorithm ที่นำเสนอข้างบนนี้นะครับ เราให้ n นี่คือจำนวนสมาชิกของ U นะครับ เราจะแสดงให้เห็นจริงครับว่านะฮะเมื่อนำเอาจำนวนเซตของ C approx นะมาหารด้วยจำนวนเซตนะครับของ C opt เนี่ยนะครับ จะเท่ากับ natural log ของ n ครับ ก็ ค่อยๆวิเคราะห์ให้ดูนะครับ เราจะเห็นว่าในวงวนเนี่ยนะครับที่วนบอกว่าตราบเท่าที่ u ยังไม่หมด u ไม่หมดเนี่ยนะครับนะฮะ สมมุติ เราพิจารณาหลังรอบที่มันหมุนรอบที่ k เนี่ยนะครับนะหลังรอบที่ k ถ้าผมกดกำหนดให้หลังรอบที่ k เนี่ย สมาชิก ที่ปรากฏอยู่ในเซต U เนี่ยนะครับที่ยังเหลืออยู่ยังไม่ถูกคลุมเนี่ยนะ คือ nk นะครับเราให้ nk คือจำนวนสมาชิกที่เหลืออยู่ใน U นะครับที่ยังไม่มีเซตไหนเลยที่เราเลือกไปแล้วคลุมเขา นะคือรวมเข้าไปมันยังเหลือรอดอยู่ใน U นั่นเอง นะครับนะ nk นะครับคือจำนวนที่ยังเหลืออยู่นะ แน่นอนครับเนื่องจาก C opt เนี่ย C opt คือ set cover ที่มีขนาดเล็กสุด มันเป็น set cover มันก็ต้องคลุมทุกตัว ใน nk แน่นอนนะไอ้ทุกคลุมทุกตัวที่เหลืออยู่ใน U แน่นอนอยู่แล้ว นะเพราะ C opt เองเนี่ยยังคลุมทุกตัวที่ใน U เลย นะครับเพราะฉะนั้นที่เหลืออยู่ใน U C opt ก็ต้องคลุมด้วยนะครับ อันนี้คืออันที่ต้องคิดเล็กน้อยละ นะฮะ เซตย่อย ที่คลุมสมาชิกที่เหลืออยู่ใน U เนี่ยนะครับได้มากสุด นะฮะเซตย่อยนะครับ S1 ถึง SM เนี่ยนะตัวที่เราไม่เลือกเนี่ยนะครับนะที่คลุมสมาชิกที่อยู่ใน U ได้มากสุดเนี่ยนะครับ ต้องมีขนาดอย่างน้อย nk ส่วนด้วยขนาดของ C opt ครับ อันนี้ฟังดูอาจจะงงๆนะ ผมยกตัวอย่างให้ดูก็แล้วกัน สมมติกำหนดให้ nk เท่ากับ20นะครับตอนนี้เราเหลือสมาชิกอยู่ใน U อยู่20 ตัวที่ยังไม่ถูกคลุมเลย นะครับยังไม่ถูกคลุมเลยนะครับอยู่20 ตัว ตอนนี้ไอ้เจ้า C opt เนี่ยซึ่งคือ set cover ขนาดเล็กสุด set cover ขนาดเล็กสุดเนี่ยนะครับสมมุติว่าคือ5เซต5เซต เจ้า5เซตเนี่ยมันต้องคลุม20 ตัวนี้แน่นอน นะครับ5เซตนี้ต้องคลุม20 ตัวนี้แน่นอน ถามว่าเจ้า5เซตเนี่ยเซตที่มีขนาดใหญ่สุดอ่ะ มี จำนวนสมาชิกภายในเนี่ยกี่ตัวครับ อย่างน้อยกี่ตัว ถ้าผมว่า20หาร5คือ4นะครับ เซตย่อยใน C opt เนี่ย นะ จะตัวเซตที่มีขนาดมากสุดเนี่ย ต้องอย่างน้อย4ตัวครับ นะเพราะถ้าไม่ใช่สมมุติไม่ใช่นะทุกเซตใน C opt เนี่ยนะครับน้อยกว่า4ตัวหมดเลย นะถ้าน้อยกว่า4ตัว เช่น3ตัว นะแล้วมี5เซต5คูณ3ก็เท่ากับ15เลยฮะมันก็ต้องคุมไม่หมดนี่ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีบางเซตแน่นอนฮะที่มัน อย่างน้อย4โอเคนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราบอกว่า เซตย่อยที่ cover สมาชิกที่เหลือของเซต U ได้มากสุดซึ่งตรงนี้ก็คือ S max นั่นเองในรอบถัดไป นะครับนะ S max ในรอบถัดไปเนี่ยนะ ที่จะต้องถูกเลือกเนี่ย มันต้องมีขนาดอย่างน้อยเท่านี้ตัว เพราะฉะนั้น พอในรอบถัดไปปั๊บเนี่ยนะครับ nk บวก1นะก็คือเซตที่เหลือ ในรอบที่ nk บวก1นะครับมันก็คือเซตที่เหลือจำนวนโทษทีนะไม่เซตที่เหลือนะครับจำนวนสมาชิก ที่เหลือใน U เนี่ย รอบที่ nk บวก1เนี่ยนะครับรอบที่ k บวก1มันต้องน้อยกว่ารอบที่ k แน่นอนนะครับนะและน้อยกว่าเท่าไหร่ล่ะก็น้อยเท่ากับ nk หารด้วย c opt เพราะอันนี้คือเซตมากสุด ที่ต้องมีอยู่ นะถ้ามันเหลือในรอบที่ k นั่นก็หมายถึงว่าอันนี้คือหลังรอบที่ k คือ nk นะครับสมมติเรา nk คูณเข้าไปนะครับหลังรอบที่ k เนี่ยคือ nk นะครับแล้วเราก็ดึง1เซตขึ้นมาซึ่งมีจำนวนสมาชิกอย่างน้อย nk นะครับส่วนด้วย c opt นะเอามาลบกัน ก็ กลายเป็นจำนวนตัวที่เหลือนะครับก็คือดึง nk ออกมาข้างนอกนั่นเองนะครับ นะแต่เนื่องจากค่านี้มันมีสิทธิ์มากกว่าค่านี้นะนี่เราค่าน้อยสุดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นค่าตรงนี้เนี่ยก็เลยมากกว่าเท่ากับ nk บวก1เอาละนี่คือหลังรอบที่ k บวก1นะเพราะฉะนั้นผมเขียนใหม่นะครับว่าเป็นหลังรอบที่ k นะตรงนี้เป็น nk ตรงนี้ก็ต้องเป็น nk ลบ1จริงไหมครับ ก็ได้แบบนี้ นะแล้วผมคิดเขียนต่อนะครับว่าถ้านี้เป็น nk ลบ1อันนี้ต้องเป็น nk ลบ2 นะครับเพราะฉะนั้น nk ลบ1ก็ต้องน้อยกว่าเท่ากับ nk ลบ2แล้วคูณด้วยตัวนี้ ถ้าผมว่าตรงนั้นคูณเข้าไปก็จะได้นี้ นะคือ nk ลบ2เท่ากับค่านี้แล้วยกกำลัง2ยกกำลัง2อยู่ตรงนี้นะครับ เล็กๆอยู่ตรงนี้นะ งั้นถ้ามันลดถอยลดลงไปเรื่อยๆนะครับแทนตรงนี้ด้วย nk ลบ3มันก็ต้องตรงนี้ก็คูณไปอีก1อันก็เป็นยกกำลัง3 nk ลบ4ตรงนี้ก็คูณไปอีกทียกกำลัง4นะเพราะฉะนั้นลดไปเรื่อยก็จะถึงจุดท้ายก็คือตรงนี้เป็น n 0 n 0ก็คือจำนวนสมาชิก ของเซต U เริ่มต้นนั่นเอง นะครับตรงนี้ทั้งหมดก็ยกกำลัง k นะครับนะก็คือ nk ลบ k นั่นเองครับนะ k ลบ k เป็น0เอาละเราก็ได้สมการนี้นะครับว่า nk นะก็จะน้อยกว่าเท่ากับ n 0คูณกับค่านี้ยกกำลัง k ตอนนี้มันมีความสัมพันธ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ1ลบ x นะจะน้อยกว่าเท่ากับ ค่าคงตัว e ยกกำลังลบ x นะครับนะอันนี้ขอยกมาเลยก็แล้วกันนะไม่ได้แสดงให้ดูนะครับ1ลบ x น้อยกว่าเท่ากับ e ยกกำลังลบ x ถ้าเราดูตรงนี้นะครับตรงนี้ นะฮะ นะครับ ตรงนี้ก็คือ1ลบถ้าผมคิดว่าตรงนี้คือ x นั่นเอง นะ1ลบตัวนี้คือ x เพราะฉะนั้นเราก็แทนตรงนี้ด้วย e นะครับยกกำลังลบด้วยค่านี้ นะก็ได้อันนี้นะครับ นะ e ยกกำลังลบด้วยค่านี้นะครับนี่ก็คือ rx นั่นเอง นะที่เราแทนเข้าไปแล้วทั้งหมด นะครับยกกำลัง k ตรงนี้ก็ยกกำลัง k นะครับแล้วก็ k คูณเข้าไปเนาะ นะโอเคคูณเข้าไปนะครับ โอเคเอาละเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ความสัมพันธ์ว่า nk นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ n คูณค่าคงตัว e ยกกำลังนะครับลบ k ส่วนด้วยขนาดของ c opt ตอนนี้เนี่ยเราหมุนไปแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยนะครับ nk ก็ลดลงลดลงลดลงไปเรื่อย นะคำถามก็คือมันลดลงไปมันต้องหมุนกี่รอบล่ะมันถึงจะลดลงไปจนกระทั่งเป็นศูนย์ตัว เพราะถ้าศูนย์ตัวเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยนะครับ nk คือจำนวนสมาชิกที่เหลืออยู่ในเซต U เนี่ยนะถ้ามันเหลือศูนย์ตัวมาแล้วเราก็ออกจากวงวนนั่นก็หมายความว่าต้องหมุนกี่รอบ นะครับแน่นอนครับ น้อยกว่า1ก็คือ0นั่นเองนะฮะน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งไว้เลยครับว่าค่านี้ มันก็จะน้อยกว่า1เมื่อไหร่ล่ะ นะครับเมื่อไหร่ ก็เมื่อ ค่านี้เท่ากับ natural log n ค่านี้คืออะไรนะครับก็หวนกันตรงนี้นะ คือค่าเดียวกันใช่ไหมครับ k ส่วนด้วย c opt นะครับแต่ตรงนี้มันเคยมันติดลบใช่ไหมติดลบนะ เพราะฉะนั้น e ยกกำลัง natural log n นะครับนะ e ยกกำลัง natural log n นะครับก็จะเท่ากับ n ยกกำลัง natural log e นะครับสลับ e กับ n ได้ แต่เนื่องจากมันติดลบอยู่ก็กลายเป็น n ยกกำลังลบ1นะครับหารลงมาปั๊บปุ๊บตัดตัดกันปั๊บก็เป็น 1 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นค่านี้เนี่ยจะเป็น1น้อยกว่า1นะครับก็เมื่อมีค่านี้ เมื่อความสัมพันธ์นี้เป็นจริงนะครับนะแต่ตอนนี้เนี่ยเจ้า k คืออะไรล่ะ k คือจำนวนรอบนะครับจำนวนรอบที่หมุนอยู่ในวงวน while loop คือตราบเท่าที่ u ยังไม่ว่าง แต่ใน1รอบ1รอบเราก็จะรวมเซตใหม่เข้าไปใน C approx ใช่ไหมครับนะซึ่งก็คือ set cover ของกรณี approximation algorithm รอบใหม่1รอบเราก็รวมอีก1เซต1รอบเราก็รวมอีก1เซตเพราะฉะนั้นขนาดของ C approx เนี่ยนะครับก็คือจำนวนรอบที่ทำงานนั่นเองในวงวนนะก็คือค่า k นั่นเองครับนะเพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่าขนาดของ C approx ส่วนด้วยขนาดของ C opt ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเท่ากับ natural log n แสดงว่าผลที่ได้นะครับคือจำนวนเซตนะครับที่ได้จาก approximation algorithm ในการหา set cover เนี่ยนะครับจะมีจำนวนเซตเนี่ยนะครับไม่เกินนะ natural log n ของจำนวนเซตที่มีขนาดน้อยสุด ก็เป็นอันพิสูจน์ความเป็น approximation algorithm ของสิ่งที่ได้นำเสนอมานะครับ ก็จะประกันคุณภาพได้แบบนี้แหละครับ